รู้กันไหมคะว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยมีดียังไงคะ ข้าวหอมมะลินะคะเป็นข้าวที่คนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นข้าวนะคะที่คนไทยนิยมรับประทานกันมากค่ะ ด้วยกลิ่นหอมแล้วก็รสสัมผัสสุดนุ่มนะคะ อันเป็นเอกลักษณ์นี่เองค่ะ และนอกจากความอร่อยของข้าวหอมมะลิแล้วนะคะ รู้หรือไม่คะว่าข้าวหอมมะลิค่ะ ยังมีคุณประโยชน์มากมายต่อร่างกายด้วยค่ะ วิตามิน B1 นะคะที่ช่วยให้ร่างกายได้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตค่ะ ซึ่งเป็นสารอาหารหลักในข้าวนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อด้วยค่ะ วิตามิน B2 และไนอาซีน หรือวิตามิน B3 นะคะ มีส่วนช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรต โปรตีนและไขมันค่ะ นอกจากนี้นะคะ วิตามิน B1 เนี่ยยังช่วยให้เยื่อบุทางเดินอาหารและผิวหนังอยู่ในสภาพปกติอีกด้วยค่ะ แคลเซียมและฟอสฟอรัสนะคะ ที่มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรงค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ข้าวหอมมะลิก็ยังมีวิตามินและแร่ธาตุต่างๆนะคะ ที่มีประโยชน์ แล้วก็ ข้าวนะคะยังอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตที่ช่วยเติมพลังงานให้กับร่างกายและสมอง รวมทั้งยังมีโปรตีนและไขมันน้อยอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้าวหอมมะลินะคะ จึงเป็นแหล่งพลังงานนะคะ ที่จะช่วยเติมพลังงานให้กับทุกๆมื้อค่ะ โดยเฉพาะนะคะ มื้อเช้านะคะ ที่เป็นมื้อแรกของวันค่ะ ที่ให้พลังงานแล้วก็สารอาหารแก่ร่างกายและสมองนะคะ ให้พร้อมในการที่จะทำกิจกรรมต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ที่จะรับประทานข้าวหอมมะลิอร่อยๆ ก็สามารถติดต่อเราได้ค่ะ